ไอเชฟ
ออน
ไอเชฟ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 
เชฟอะไรมึงอีกเนี่ย กูดิ่งเลย
เจอกูเจอกูเจอกูเจอเจอ
เจออะไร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 
เจออะไร เจออะไร
ปืน
เจเจออะไรเจ เจเจออะไร
ปืน
แล้วไงต่อ
มีปืนใช้แล้ว
ไปคนละบ้านเดี๋ยวตัดหนีเลย
น่าดีใจนะ
<laughs> มากเลย
โอ้ได้ปืนแล้ว
มาก
โอ้
<laughs> น่าดีใจเช่นกัน
กูเดินไม่ออกเลย กูไม่มีแรงกด key board กูแล้วเนี่ย
ในเมื่อไม่มีใครวิ่งมาเก็บแล้วก็
โอ้โห กระเป๋าครับ
จะ
กูจะไม่หวังอะไรกับพวกมึงแล้วกูจะหาสิ่งที่มันดีกว่า เช่นสามศูนย์หนึ่ง
หา หาให้เจอ
โอ้ย อุ้ย turbocharger ใส่สามศูนย์หนึ่งได้ด้วย
ฮะ
เออใส่ได้ด้วย
ขี้โม้ไอ้เหี้ย
อะไรอยู่เนี่ย
พวกมึงตามกูมานะเว้ยมึงห้ามออกห่างด้านหน้ามี airdrop
มึงว่าไอ้ดอปอะไรไอ้ดอปกูว่าไอ้ดอปยาเนี่ยไม่ใช่ไอ้ดอปปืนหรอก
ไม่ไม่ไม่ airdrop ปืนนี่แหละ ฟาร์มไปก่อนฟาร์มไปก่อนเดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้มึงฟาร์มไปก่อน
ไม่ฟาร์ม
มึงรู้เปล่ากูทำไม่ได้หนึ่ง damage เลยทั้งเกม
ฮะได้ยังไงวะ
กูก็ไม่รู้
<laughs> ได้ยังไงวะ อือ ทาดา
ไอ้สัตว์
เกาะม่วงกู
ถ้าได้
เอ้ยไม่ใช่สักอัน
นี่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 มึงเชื่อไหมข้างหน้ามีคนอะ
เดี๋ยวมันก็มา
ไม่
เดี๋ยวมันต้องลงสองทีเดี๋ยวอ๋อไปลงตรงนั้น โอ้
ตะโขบทองเขาเปล่า
เอาเอาโอ้โหเปิดมามีไอ้นี่อยู่อันเดียว ไอ้เคมึงดู
ไอ้เหี้ยกูเห็นแล้ว
เปิดมามีแพ็กซ์ไนอยู่อันเดียว
ไม่มี ไม่ได้เปิดสักที่เลย
เฮ้ย
ทำไมกัน
เฮ้ยมีคนมีคน เฮ้ย
ไหน
เฮ้ยมีคนตรงนั้นไงเห็นไหม
ตรงไหนอะ
เอ้ย
นี่ไง
เอ้ย
เฮ้ย
ของใครอ่ะ
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยของใครเนี่ย
อะไรวะไม่ใช่ไม่ใช่กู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 
ไม่รู้ ไอเชฟไอเชฟนี่กูตีน
มึงเห็นสิ่งสิ่งนี้ไหม
ไหนวะ
ไอไอควย
เนี่ย charge tower charge tower กูอยากใช้มัน
กูสา กูสาโกนตีไอ้สัตว์
มึงไม่การที่มึงเปิดตีมงจะเรียกคนมาเว้ย
เฮ็ดแม่กูสาโกนตีไอ้เชฟไอ้เหี้ย
เอาไอเคแล้วมึงไม่รอตีมึงหมดก่อนเหรอ
อ้าวกูลืม
เอา โอ้อะไรวะไม่ไม่เป็นตามแผนเลยวะ
ทรีวันเฮีย ไม่เอาใช่ไหมเชฟ
กูไม่ได้ละกูได้ละ
ไม่เอาใช่ไหมเชฟ
ไม่เอาโว้ย
ไม่เอาใช่ไหมเชฟ
เออ
ไม่เอาใช่ไหมเชฟ เชฟกูเจอ
ดูสอง
เจออะไร เฮ้ย ไอเคมานี่มาในตู้นี่ ตู้วิเศษนี่
ตู้อะไร
ประตูวิเศษ
ตู้อะไร
เปิดเถอะ
ตู้หูหรือเปล่า
มึงว่ามีอะไร
มีนั่นแหละ
ไม่มีเหี้ย
ไอเจเมื่อกี้มึงว่าอะไรนะ
เหี้ย
ไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
<laughs> อะไรนะ ตู้ตู้อะไรนะ
กูไม่ได้พูดอะไรทั้งนั้น
มึงพูดหมดแหละ
ลืมที่กูพูดไปซะ เฮ้ยโอ้โหกูเอา scope จากไอ้ตู้เฮียนี่ก็ได้นี่หว่า
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีเหี้ยอะไรเลยในนั้นอะ
ฮะ ไม่มี scope ไกลเลย
ไม่มีไม่มีอะไรทั้งนั้นแหละ มึงไหว้พระครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ล่ะ
เกี่ยวเฮียอะไรวะ
เฮ้ยนี่ไงสุคูณหกกูเจอแล้ว
อ้าว มึงคิดว่าคูณหกใส่กับแรมเพจได้ไหมวะ
ได้ดิ
นี่ไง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 คูณหก
ทำไมมีแต่หมวกฟ้าวะ หมวกฟ้าเกาะฟ้า
เฮ้ย มึงเจอ
นะครับ ถ้าถ้ามันมีหมวกฟ้าดีเว้ยถ้าถ้ามันมีหมวกฟางก็จะเป็นลูฟี่
แห่
ไอ้เชฟ ไม่เจอคนเลยวะ
เออ
อยากเจอปะล่ะ
ยังไม่เจอคนเลยแล้วมึงเสือกได้หนึ่ง damage นั่นหมายความว่าไงวะ
<laughs>
damage มาจากไหนวะหนึ่งนะ
อ่ะกู กูลองขึ้นไปข้างบนกันได้ว่ามีอะไรวะอืมสู่ชั้นสตราโตสเฟียร์
มึงออกมาได้ไงเนี่ย
เออตายไปเลย
โอ้ ไม่มีใครโล่งโล่งมากโล่งมาก เฮ้ยกูสามารถจะอยู่บนนี้ได้เปล่าวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไต่เป็นสไปเดอร์แมนเลย
อันนี้มี
กู
เฮ้ย
คนอื่นนอกจากเราไหม
ตามรอย
ไม่มีโล่งมากเลยเนี่ยกูไต่เป็นสไปเดอร์แมนเลยเนี่ย
ตามรอย กูตามรอยเชฟแล้วกัน
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยตรงนี้มันของยังไม่ได้เปิดแล้วมันมีคนบ้างไหมเนี่ยฮะ
ไม่มี
เอ้ยขนาดไม่มีคนเนี่ยกูยังไม่มีของเลย
เอฟ
ขวาแล้วไอ้สัตว์ แล้วกูเข้าแล้วกูเข้าอุโมงค์มิติใหม่
What the fuck อืมโชคดี เฮ้ยสามศูนย์หนึ่งว่ะ
กูออกมาแล้ว กูเข้าใหม่
ไม่เห็นมีอะไรเลยวะ
มียืนตรงไหนนะเชฟ
กู พอกูมาเสร็จกูกูก็หักหัวมาเข้าตรงเนี้ยไอเสาเนี่ยเสาเสียวเนี่ย แล้วกูก็แบบปีนไปสไปเดอร์แมนได้เลยเว้ย
ไม่ได้
ได้ มึงเงยหน้าขึ้นเลย
มึงลงมาแล้วมันมันมันไถลอ่ะ
อย่าให้มันถลายดิ
ก็มันไถลอ่ะ
โอ้ช่างแม่งเถอะไป กูว่าตรงนี้มีคนเว้ยมึงอยากเจอคนไหม <laughs> กูกูทำไมกูรู้สึกว่ากูไม่อยากเจอเลยวะ อยากอยู่แบบเงียบๆโง่ๆ
ไอ้เหี้ยอยู่อยู่หกคอร์สละ เฮ้ย airdrop ตก airdrop ตกหน้ากูหน้ากูหน้ากูเลยหน้ากูเลย
เฮ้ยนี่ไง
หน้ากูเลยเคเบิลเคเบิลชัวร์เคเบิลชัวร์อันเนี้ย
มึงเห็นเหรอ
เออกูเห็นเนี่ยมันมาเป็นกรอบเลยเนี่ย
<laughs> What the fuck
เชฟ
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอย่าพูดอย่างงี้ดิมึงอย่าพูดน้ำเสียงอย่างงี้ดิ
ใช่เปล่า
ละอองเกสร
ฮะ
เต็มเลยกูซูมดูอะ
ไอ้เหี้ยเป็นสามตัวเห็นไหมเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่ไงอืมเอ้ยมันมันเข้าไปข้างในมันเข้าไปมันโง่แล้วมันโง่แล้ว
มัน
มันโง่แล้วมันโง่แล้ว
ต้องมันต้อง
ฮะ
กูได้ airdrop
ดูตรงนี้เจ๊ไปเจ๊กลับไปเจ๊ เจ๊กลับไปดู
ตรงไหนอะ
เออ
เคเบิลปะ
มีคูณสองสี่
เคเบิลปะไม่ใช่
ไม่มีไม่มีเคเบิลไม่มีเคเบิล เคมึงมั่วดีว่ะ ไอ้เจ้
อะไร
มึงดมเกสรจะนั่นแหละ มึงมาได้แล้ว
เกสรก็
โอ้
เฮ้ยข้างหลัง
หอมดี
โอ้
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
เจ๊ไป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 
อะไร
ดัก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 
ตามเพื่อนตามเพื่อน เฮ้ยอะไรอ่ะคืออะไรอ่ะ
อะไร
ดักเฮ้ยดัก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 
เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้ทำไมเป็นแสงๆอะไรนะ
หน้ากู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 เพื่อน
มันคืออะไรอะ
เออเห็นอะไรอะไรอะไร ออนกูไปแล้วออน
<laughs> วิ่งไวมากมั้งตัวมึงอะ
<laughs> ตัวกูอ้วน เมื่อกี้แสง
ช่องแคบมะละกา
เฮ้ยโอ้โห ดูครับดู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 อืม ไม่เห็นมันมีเหี้ยอะไรเลย
รอเถอะน่าเชื่อกู
มึง ดักวงใช่ไหมดักวงใช่ไหม เดี๋ยวกูดูให้เดี๋ยวกูดูให้
ไม่เห็นมีเหี้ย
เฮ้ยนี่นี่นี่ นี่นี่นี่
เฮ้ยโคตรใกล้เลย
ไหน
เชฟ
อย่าเสียนะอย่าเสียนะ
เอ้ย เออเนี่ยกูบล็อกทางไว้ให้แล้ว เฮ้ยอยู่บนอยู่บนอยู่บน เออเออนั่นแหละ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  เอาเอาเอามันโดดอยู่กับที่อะ
มันอ้อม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 อ้อม
โดดอยู่กับที่อะ
อ้อมอ้อม
อยู่ไหนแล้ววะ
อ้อมอ้อมอ้อมโอเคอ้อมมานี่
เฮ้ยเฮ้ยมันอยู่นี่มันอยู่นี่ มันยิงใครอะยิงมึงเหรอ มันจะเข้าวงกันนะเนี่ย เอามันจะดักวงกูแทนนะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาแล้วเอาแล้ว
จะแตกแล้วจะแตกแล้ว
เร็วๆกูไปกูไปกูไปโอ้
เชฟเชฟหน้ามึงซ้าย
เห็นไรละโยโย่ นี่โอ้โหมาอย่างเท่ครับเออโอ้อยากเท่ครับอยากเท่ครับ ไอ้เชี่ยนี่เชี่ยนี่
แตกแตกก็แตกก็แตก
อ่าบอไปหนึ่งที
<laughs> เชฟวงมา
เฮ้ยแล้วแล้วแล้ว ฮ่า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 ไม่ได้แดกกูหรอก ไปแล้วครับไปแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บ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 
มันก็แตกไปแล้วนะ
เอ้าทำไมยังเหลือสาม squad เอ้ยอยู่นั่นอีกตัวหนึ่งเหรอ
โอเคไง
นู่นนู่นใช่ละ เฮ้ย
โอ้ยังเจ็บเลย
เฮ้ยเอาเอ้ยมันบินมันบินขึ้นมันบินขึ้นอะไรมันวุ่นวายไปหมดเลยวะ
อยู่ขอบวงอ่ะ
สวัสดี สวัสดี ไอ้มันเข้ามันเข้าไปในกำแพงมันเข้าไปในกำแพง
โอเคจะแตกโอเคจะแตก
มันกำลังล่ำร้องพระสุธาอยู่
โอเควิ่งมาแถวนี้นะ
เอา airdrop แน่ๆ
ไม่มี โอเคน่ะเหลือตัวเดียว
อือฮึ
อยู่ไหนอะ
มึงวิ่งช้าไอ้เคสตัวมึงอะ
โอ้ย
โอ
เฮ้ย
กู support อยู่กู
เคอยู่ไหนวะ
support อยู่
โหว่ะ
เอ้าแล้วนี่ก็บินจางเลยอะไรมึงเนี่ย บินแล้วบินอีกหมายความว่าไงวะ เฮ้ยเนี่ยมันบินมาแล้วเนี่ยเฮ้ยอยู่หน้าเราเองนะเนี่ยทิศทิศสามสิบทิศสามสิบ
เฮ้ยเฮ้ยหน้าเราเลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ย เฮ้ยอยู่บนนี่อยู่บนนี่อยู่บนนี่ ใครมี snipe บ้างไหม
มีมี
เออเอออุ้ยกอแตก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 
กูเตรียมประตูให้นะกูเตรียมประตู
มาลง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 
ไอเจเฮียเยอะ
เคเคเค
อันนี้อะไรคืออะไรวะ
มีวากลับนะ กูเทรดให้
กูปาระเบิดกูปาระเบิดกูปาระเบิด
กูเทรดทำไมอ่ะเอ้ยกลับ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 ระเบิดลง
สวยสวย
โอเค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  เออเนี่ย โอเคเราเนี่ยตอนนี้เราอยู่ในวงอยู่มันมันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
ต่อนะ
เราไปทำไมไอ้เจ
เฮ้ยมันหลักหลังกูมันหลักหลังกูมันเข้ามาเข้ามาตามกูมันเข้ามาตามกู
ไอเจต่อเลย
กูปาระเบิดแม่งละ ไม่สนละ
โอเคสวย
อุ้ย
เฮ้ยกูโดนโอ้โหเฮ้ยกำลังปั๊มยา
มามาลงมาลงมาลงมาเอ้ยกอแตกกอแตกหนึ่งกอแตกหนึ่งกอทองกอทอง
กูดูให้กูดูให้
เอา โอเคเข้ามาเข้ามาเข้ามา เออ
เจคุณมา
โอเค กูถอย อือ
ถอยยาวเชื่อกู
ถอยก่อนถอยก่อนปล่อยปล่อยให้มันฆ่ากันเองปล่อยให้มันฆ่ากันเองปล่อยให้มันฆ่ากันเองก่อน
เฮ้ยถอยเจถอยเจ
ว้า
เฮ้ยมันตายแล้วมันตายแล้วมันตายแล้ว เอาแทนตายเอาแทนตาย เราทำได้แค่โป๊กโป๊กมันอะ
ปุกโปก
ไอ้กระสุนกูหมดนะเนี่ย เฮ้ย
กระสุนอะไรกระสุนอะไรไรปะ
กระสุนไร้กระสุนไร้กระสุนไร้ กูกูจะหมด
กูมีเฮฟเฮฟวี่ปะ
<laughs> มึงจะมึงจะถามทำไมเนี่ย
กูมีเต็มเลย
เชฟเอาที่กูนี่กูนี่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 เอาไปหกสิบเมตรตรงนี้
มา โอเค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 
มาเลย
มันเห็นกูไหม อืม อืมเกาะแดงวาคิลี่
ไอ้เจ
โอ้กูเจ็บชิบหายเลย
อือหือ โอ้ย
มึงไปเลย
อืม
ไม่เหลือเหลือเหลือที่เรากับที่มัน
เฮ้ย กูขอกระสุนหน่อยไม่ได้หรือไงเนี่ย
เฮ้ยเราได้เปรียบนะถ้าเราวิ่งออกขวากันตอนเนี้ย
โอเคถ้างั้น เปรียบเรา เปรียบเราดีกว่า เราต้องเข้าวงก่อนมันอะ ยิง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 กดไว้ยิงกดไว้ยิงกดไว้เราจะเข้าวงก่อนมันให้ได้ เออ อุ้ย อุ้ยเจ็บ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 
ทองจะแตกทองจะแตกกับทองจะแตก
กูยังจะเกาะแดงเลยเนี่ย
ก็แตกตัวหนึ่ง
ชิวกูจะหมดแล้วนะ
อืมชิวกูหมดแล้ว
กูเหลือ หนึ่ง
ชิวกูเหลือสองอันแล้วเนี่ย
กูเข้าวงมาแล้วนะ
อืมดูมา
ตอนนี้ก็ต้องรอดูว่าว่าว่าชิวใครจะหมดก่อนกัน
หนักกูหนักกู
อือหือ ชิวกูหมดแล้วชิวกูหมดแล้ว
กูหลุดที่อะไรวะ มันชาร์จแน่เกาะกูแตก
อืม
กูยิงกดไว้ให้อยู่
เฮ้ยโอ้โหมันมัน
เดี๋ยวกู
เฮ้ยกอแตงหนึ่งกอแตงหนึ่ง
มันมาแล้วมาแล้ว
ซ้าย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 โอเค
เข้าไปอยู่ในวง
อุ้ยอุ้ย
ไอเชฟ
มันชาร์จก่อนอยู่มันชาร์จก่อนอยู่
โอเคตามกูไปเข้าไปเข้าไปเข้าไป
เออเนี่ยแหละ
นี่นี่
มามานี่มานี่มานี่
เชฟ
กูชุบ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  จะอยู่นอกวงนะเนี่ย
เฮ้ย
โอ้กูโดนเม็ดเดียวแตก้
โอ ย โอ้โห นายต้องทำได้เจนายต้องทำ
ที่สองก็ไปเหี้ยอะไรวะ
<laughs> เอาไอ้เหี้ยนันบินไปไหนละ โอ้อะไรวะ อือหือ
ไทยเสียงดังเมื่อกี้ใคร
ไอเชนนี่แชมเปี้ยนสควอตดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยว กูรู้สึกแปลกๆว่าทำไมทีมมันเหมือนที่
มันมันเคยมันเคยเห็นใช่ไหม
เออเหมือนเคยเห็นเลย <laughs> เฮ้ยคืออะไรวะ เนี่ยที่สองก็เหมือนที่หนึ่งแล้วไหม
เหี้ยดู damage กูยิงไม่ได้สักตัว
ยิงไปเป็นร้อยค่ะไม่ได้สักตัว
ไม่เห็นได้เลย